มันเด็กดีเนี่ยจะได้มาข้างนอก
ถ้าเป็นเด็กไม่ดีแล้วก็จะไม่ได้กินสตูใช่ไหม
อืม ไม่สั่งอะไรเนี่ย pork chop
Pork chop แม่อยากให้ดูเฉยว่าเขาเสิร์ฟ pork chop อะไร169ก็เท่าเรา เราเท่าไหร่เรา แต่ดูจากรูปแล้วเขาเสิร์ฟอะไร
ดูเขาจะเป็นไว้ที่โต๊ะเสิร์ฟอะไรก็ติ๊งติ๊งติ๊ง
อืม
จ่ายเงินก็ถืออันนี้ไปดักนี้
ก็ไม่ได้ยากก็แค่ปริ้นใบเสร็จมาสั่งดู
ครับ
จริงๆมันก็ดีนะลูกค้าจะได้รู้ว่าเขาสั่งอะไรไป
อืม
กี่บาท
แบตเหลือ แบตเหลือ แบตจะหมดแล้วครับ ที่ชาร์จอยู่ไหนอ่ะ
อ่า อยู่ในรถเดี๋ยวขับรถ จบนี่เดี๋ยวลงไปพ่อไปกดตังค์พ่อแล้วก็พ่อเข้าธนาคาร แล้วก็แลกเหรียญไหมมีเหรียญแลกเหรียญ
ใช่ เออเมื่อกี้ลืมแรกเลย
เห็นนั่งคุยตั้งนานอยู่
คุยอะไรเขานับเงิน
อ๋อ
นับเสร็จก็ไปเลยไม่ทำอะไร
แต่ SCB ไม่ค่อยมีอะไร
อู้สุดยอด
กสิกรไทย
เมื่อวานเมื่อมีอ๋อมีคนโทรศัพท์มาเขานับยังไม่เสร็จก็มีคนโทรศัพท์มา
อุ้ยสุดยอด
ขอแลกเหรียญ10ล้วน20,000แล้วเขาก็ถามฉันว่ามีเท่าไหร่มีแค่3,000
พ่อครับ อร่อยจังเลย สุดยอด
อืมอืม มาอีกไหมมาอีกไหม
สุโกย มาอีกครับ
สู้คิวได้ไหม
อ่า อัดวิดีโอไว้ไปตัดต่อไว้แล้วก็รีวิววันนี้ผมกินอะไร
สตู
อ่าร้านอะไร
อีท
นี่แหละ
อีทแอบอา
ครับ ป้าชอบกินเนื้อเนาะใช่ไหม เมมเต็มหรือเปล่ามือถือ โอ้ โอ้1925จ่ายเงินนักร้อง อ่ะ ฉันก็ดูเหมือนกัน บอกว่าดูที่ในมอเกษตรอยู่ค่ะอืมแต่ขายในมอเกษตร แม่ก็ดูเหมือนกัน แต่พูด
ขอขายจะตัด
อืม
ให้เขามาขายรถเขามีคนมีแรงเขามีแรง
ใช่ขอให้เขาขายดีแล้วกัน เพอเพอจะเป็น คนในเนี่ยแหละ
กับใครต้องทำตารางเนาะ X M M L X L แล้วก็
เดี๋ยวเรียกค่ะ อร่อยไหมลูก
อร่อยครับ สุดยอด
ต่อไปก็อยากมากินอีกคอยดู ใช่ไหม
volume มันได้มันก็ทำอาหารได้ตลอด มันมี volume อ่ะมันก็เลย เมนูย่อยๆเล็กๆออกบ่อยก็จะไม่เสียของ เราเอาซุปเห็ดมามันไม่ได้ขายเลยก็ได้
ไม่จริงๆมันก็ไม่ได้ทำยากนะ ซุปเห็ดก็คือ
ถ้าอยู่ในบ้านเนี่ยเราไปลอง test ดู
มี base เราต้องทำ base ที่เป็นซุปเห็ด
อยู่ในบ้านเนี่ย
ค่ะบ้าน
ซื้อมาจาก
อ๋อ นี่เขาใช้สำเร็จด้วยซ้ำ
แบตเหลือ10แล้วแบตเหลือน้อยกว่า10แล้วครับ
อืมค่อยไปชาร์จครับ